ครับต่อไปร่วมกันถวายสังฆทานนะ จุดเทียน ไฟแช็กจุดเทียนนี่เลยครับ ต่อไปก็จะร่วมกันกล่าวถวายสังฆทานอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้กับผู้มีพระคุณของเรา ที่ท่านจากไป ตลอดถึงก้าวอุทิศส่วนบุญให้กับทุกๆดวงจิตวิญญาณบรรพบุรุษของเรา ทวยเทพเทวาทั้งหลายนะเจ้าที่เจ้าทางทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเจตนาอุทิศส่วนบุญไปให้ เมื่อจุดเทียนเสร็จแล้วตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังพันเต
อิมานิมะยัง ภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโณชะยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมมหากันเจวะ
อัมหากันเจ
อาจาริยัสสะจะ
อาจาริยัส
มาตาปิตุ
มาตาปิ
อาทีนันจะ
อาทีนันจะ
ยาตกานันจะ
ยาตกานันจะ
การกตานัง
การกตานัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรัตตัง
หิตายา
หิตายะ
สุขายา
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งของบริวาร
กับทั้งของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงโปรดรับ
จงโปรดรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์ และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพระเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีมารดาบิดา
มีมารดาบิดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
และพระพรหมเทวา
และพระพรหมเท
องค์พ่อพิฆเนศ
องค์พ่อ
พระราหูเทวา
พระราหูเท
ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณ
ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ แม่นางตะเคียนทอง
แม่นาง
ลูกบุญโชคลาภเงินทองนาค โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
เอาชื่อพ่อที่จากไป
นายพ่อสกุล
บอก ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วด้วย
ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วด้วย
สิ้นกาลนานเทิน
กาล
อ่ะทีนี้ก็ช่วยกันยกประเคนนะครับบาตรกล้วยสังฆทานภัตตาหารอาหารข้าวหวานครับนะ